วันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 นำโดยท่านผู้อำนวยการอภิชาติคุ้มพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ พร้อมด้วยคณะกรรมการการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ผู้ปกครองนักเรียน ผู้แทนสถานีตำรวจภูธรเมืองการุง และแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมกันจัดพิธีทำบุญอุทิศบุญกุศล ให้แก่คุณครูและนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ที่ได้ประสบเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 โดยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมกันทำบุญ ตักบาตร โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 5 รูป จากสำนักสงฆ์ขติสมาระ ตำบลหูช้าง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี มาเจริญพระพุทธมนต์ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่คุณครู และนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี จากเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมถวายภัตตาหารเพลและปัจจัยให้แด่พระภิกษุสงฆ์ และท่านผู้อำนวยการอภิชาติคุ้มพงศ์คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาที และท่านผู้อำนวยการอภิชาติคุ้มพงศ์ได้กล่าวสดุดีและรำลึกถึงความกล้าหาญ ความเสียสละของคุณครูทั้ง3ท่าน และร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้คุณครูและนักเรียนเดินทางสู่สวงสวรรค์ตลอดกาล และได้กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับคุณครูและนักเรียนทั้ง 23 ราย หลังจากนั้นพระอาจารย์กฤษเตศวรได้ให้พรและพรมน้ำพระพุทธมนต์แด่ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และสุดท้ายนี้ท่านผู้อำนวยการอภิชาติคุ้มพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ พร้อมด้วยคณะกรรมการการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานี และครอบครัวของคุณครูและนักเรียนผู้เดินทางสู่สวงสวรรค์ สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ขอมอบบทกลอนเพื่อสดุดีคุณครูผู้กล้าหาญทั้ง3ท่าน และขอให้ท่านนำพานักเรียนสู่สวงสวรรค์เทวาลัยตลอดกาล ขอมอบบทกลอนสดุดีครูผู้หาญกล้า อาชีพครูนั้นเป็นอยู่ไม่ส่าง อยู่ไม่ห่างปกป้องศิษย์ไม่ไปไหน ไฟจะโหมควันจะพุ่งสักเพียงใด กายและใจพร้อมสู้เคียงคู่กัน โอบกอดศิษย์ไม่มีคิดหนีจาก จนเปลวไฟมาพรากให้ดับฝัน สงบนิ่งเงียบสงัดอย่างฉับพลัน ทุกเสียงนั้นเงียบลงกลางดงไฟ ขอเชิดชูคุณครูผู้หาญกล้า ยอมพลีชีพพลีชีวาไม่ไปไหน เคียงคู่ศิษย์ด้วยเพราะรักและห่วงใย ขอครูจงพาศิษย์ไปทิพย์วิมาน จงสถิตบนฟากฟ้านภากาศ วิมานมาศเทวาลัยในสวรรค์ เขาลูกโล่จะระลึกทุกคืนวัน ตลอดนิจนิรันดร์กาลตราบนานเอ่ย